โอเคนะครับนะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับนะกับตู้ของอาริสึเมดนะครับนะ บัตรดังไปช่วยได้ครับผมแบบเซิร์ฟ Japan ไงโอ้ยเอากันเลยเหรอ ทำไมภาพมันซูมเข้า มองไม่เห็นศัตรูเลยครับ กดซูมออก ก็เล่นไม่ได้อ๋อเล่นใน พี ซี มันลำบากมากเลยเหรอ อ๋อ <laughs> คุณฮารุโตะเสียวไหมเสียวหรือเปล่า
โทกิตู้อลิสโดนล่อซื้ออลิสสองร้อยเลย
โทกิตู้อลิสโดนล่อซื้อแกเลยโดนอลิสสองร้อยตามนั้นแหละครับนะผมก็กลัวว่าจะจบอย่างนั้นเหมือนกันแหละ
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
อ่ะไม่เป็นไรสิบโลแรกก็ไม่คิดว่าจะออกอยู่แล้วครับ
มาเป็นเพื่อนการันตีกันดีกว่าครับตาแมว
เราเป็นเพื่อนการันตีกันดีกว่าครับตาเบลกะว่าจะไปลงตู้อื่นด้วยไงอนาคตมันมีตู้สำคัญสำคัญเยอะแหม พี่ครับผมผมเหลือเพชรอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน ได้อลิสแล้วทำขึ้นปืนห้าดาวปืนหนึ่งดีไหมหรือว่าควรสุ่มต่อดีครับ อ่าเหลือแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน ผมว่าเก็บไว้ดีกว่านะเพราะว่ามันมีตู้อื่นที่น่าสนใจที่จะตามมาต่อจากนี้เยอะนะครับนะคุณเยสนะครับนะ ดวงดีกับฮอนไคแล้วไง บี เอ ก็ต้องสวยใช่ไหม ผมเป็นผู้ดูไม่ดีครับผมผมขอผ่านดีกว่า
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
แต่แมวฟาดไม่ยั้งแน่นอนร้อยโล ดูก่อนดูก่อน ดูขอดูท่าทีอโลน่าก่อนครับผมว่าน้องแกจะทำอะไรกับผม นะเอาจริงผมวางแผนว่าแค่กดร้อยโลอ่ะนะแต่ว่า ดูอโลน่าก่อนครับอโลน่าเอาไง
えーっと、
ถ้ามีอยู่แค่
それで、
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับผมนะเปิดสี่สิบโลไม่ออกแล้วควรสุ่มต่อไหมไม่ควรสุ่มครับผมยอมตัดใจผ่านไปเลยดีกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดกดต่อเนี่ยอาจจะโดนผีกาชาเข้าสิงครับผมนะอันนี้เตือนจากใจเลยนะจากคนที่ผีกาชาสิงเป็นว่าเล่นนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดกดต่อเนี่ยเราค่อนข้างจะ
今から何をすればいいの？
มีโอกาสครับผมนะคือให้คิดในใจเลยนะว่ากดต่อคือบรรลัยแน่นอนนะครับนะ อย่าไปคิดว่ากดต่อแล้วมันออกครับผมนะเพราะถ้าเกิดคิดว่ากดต่อมันออกเนี่ยคุณจะโดนโดนดึงไปถึงขั้นหมดตัวได้นะครับนะจากใจจากคนที่โดนการันตีไม่รู้มารู้กี่ครั้งแล้วนะครับนะ ยังไม่มี limited ด้วยตัวไหนครับผมควรเปิดไหมโอ้โหยิ่งไม่มี limited นะครับผมยิ่งควรจะเก็บเลยครับผมนะไปรอกดตู้อสุสะซัมเมอร์ครับผมนะที่จะมาเดือนหน้าดีกว่าอันนั้นน่ะยอม limited ได้อันนั้นน่ะยอมโดนการันตีก็ยอมนะครับนะแต่ถ้าเกิดได้เมื่อไหร่ก็คือหยุดเหมือนกัน
会えて嬉しい、先生。
อ่าสี่สิบโลไปแล้วครับนะ
ミレニアムの力を
ยังไม่ออกอะไรเลยหรือว่าอโลน่าเขาจะรู้ตัวนะครับนะ
先生に見せてあげる。
เออเปลี่ยนเขาเปลี่ยนลงมาดีกว่าครับผมนะไปรอกดตู้ของโทคิกันบ้างดีกว่านะครับนะหลังจากกดไปสี่สิบโลแล้วรู้สึกว่าอโลน่าจะรู้ตัวนะครับว่าอ่าผมจะไม่กดต่อนะน้องแกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็เอาไปสักร้อยโลแบบไม่ต้องมีสามดาวเลยดีกว่าเราเปลี่ยนลงครับผมนะเหมือนอโลน่าจะดักทางถูกเราก็มากดตู้ของโทคิครับผมนะหนีดีกว่าโอเคนะ ต่อแหลครับผมกดอลิต่อดีกว่าครับอโลน่าทันไหม ชีตอโลน่าก็เบาๆหน่อยก็ได้ไอ้เช็ค คิดว่าจะหลบอโลน่าได้
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
ห้าสิบโลครับผมไม่มีเชี่ยอะไรเลยครับ ห้าสิบโลแรกไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะ
はじめまして。
โอ้โห เชี่ย นี่มันเข้าขั้นบันไลจริงนะเนี่ยหกสิบโลไม่มีอะไรเลยเหรอ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
ชีเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลองเอาตู้โทกิสักรอบหนึ่งดิ ตอแหลต่อเหมือนเดิมครับ <laughs> อะไรวะอโลด้าเบาๆหน่อยเหอะไอ้แค่ร้อยโลนี่ไม่คิดจะให้สักตัวเลยเหรอ โอ้ย อืม
あの、私が来てもよかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、い、いつでもおっしゃってください。
อ่าจริงๆแย่จริงๆละจริงๆละ แหม ลองเปลี่ยนอารมณ์ไปเปิดตู้โทกิบ้าง โทกิก็ไม่ให้เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเค็มมากอ่ะ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
แปดสิบโลแล้วครับผมไม่มีเชี่ยอะไรเลย จะเกลืออะไรก็เบาๆหน่อยเฮ้อะ เอากลับมาอาริเบตอีกทีนึง เอาละมาแล้วโอ้ย ขอร้องแหละหน้าตู้เฮ้อะ นะ มันแปดสิบโลไม่ได้อะไรเลยนี่คือมันบอกเลยว่าเกลือ ล้างเกลือมาแต่ไกลเลยครับ ใบแรกเลยรู้ผลออกไหม
どれだけ寒い場所だとしても関係ない。
โอ้โห เชลโดแถมเป็นเชลโดล่างดีต่างหาก
なんてすごい。レッドウィンター連邦学園
โอ้โคตรคุณภาพอีกเลยเย้
イケメンな書記長だからな。
โอ้เชรูโร่ด้วยแม่งล่างเกลือต่างหากเหมือนตอบย้ำความเค็ม โอ้ไอ้เหี้ย ร่างปกติมานี่ลืมเปลี่ยนชุดนี่คือฮาแน่นอน นวด โอ้ยเหี้ยเป็นร้อยโลที่ทุเรศมาก
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
อืมร้อยโลทุเรศมาก
いくらでも協力します。
เอาขออีกสักนิดหนึ่งแล้วกันครับนะขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง นั่นแน่แน่แน่หลายคนบอกเอาละเอาละมึงเอาละเข็มละเข็มละ โอ้ยเฮ้ย สงสัยดวงดีจากฮอนไคมาเลยบรรลัยเกมนี้เลยเหรอ โอ้ยเหี้ยดวงดีจากฮอนไค
試練が怖いとき、
แม่งพาบรรลัยเลย
苦難に負けそうなとき、
ร้อยสิบโลครับยังไม่ได้ออกนะครับนะเปลี่ยน
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
แอล ทู ดี ดีกว่า ไม่ไม่ต้องหรอก <laughs> ทำไมทำไมผมดูตาแมวเกลือแล้วผมรู้สึกผมยิ้มจังเลยครับ ใช่สิเวลาคนอื่นมันเค็มแล้วรู้สึกว่าดีใจใช่ไหม แฮชแท็กผีกาชาเข้าสิง
忍法ぷくぷくの術。
ไม่มีผลบูชายัญก็งี้ละอโรน่าเอานมชมพูถวาย
<laughs> สักนิดสักนิดออกเถอะออกเถอะ ใบที่สี่นะครับ
白衣の天使があなたをたず、
หนึ่ง สอง
怪我をされた方はいらっしゃいますか？あの、
สาม
私が来てもよ。
สี่ออกเถอะ โอเคกูพอแล้วโอ้โห เอ้ยเหี้ยเสียวมากเลยร้อยยี่สิบโลครับ
メイドにジョブチェンジしても、アリスはアリスです。
โอ้ย
会えて嬉しい、先生。
พอแล้วไปเปิดต่อแล้วไอ้เหี้ย
ミレニアムの力を
ลาเกลือใช่ไหม
先生に見せてあげる。
เปิดต่อโลน่าล่อซื้อเอากูการันตีแน่นอนไม่เปิดแล้วพอแล้วเช็คไม่เอาแล้ว ไอ้เหี้ยเปิดมานี่อโลน่ารอฟันหัวการันตีเลยชัวชัวเนี่ยไอ้เหี้ยลางอย่างเงี้ยไม่เปิดแล้ว